สวัสดีครับ TSL Channel 101 TSL Speaker 101ครับผม มื้อนี้นะครับเฮาสิมาเบิ่งนะครับกับการเปิดตัว นะครับตู้เสียงกลาง1x1นะครับตัวนี้เป็นโฉมใหม่นะครับเป็นโฉมปี 2024 นะครับ กสิประมาณนี้นะครับเป็น 1x1 12 นิ้วนะครับตะแกรงเหล็กนะครับ ตะแกรงเหล็กปั๊มชุดแขวนนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เป็นตู้ของ TSL นะครับรุ่น M112 นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวติดป้ายด้านหน้า2ป้ายนะครับเฮาสิติดมา2ป้ายเลยนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับเป็นตะแกรงฉีกพับขอบนะครับ แข็งแรงนะครับตัวนี้เป็นไม้15มิล เป็นไม้ภูเขานะครับไม้ภูเขาเกรด A นะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นเพจ หลบฝนนะครับด้านบนด้านล่างด้านข้างก็จะเป็นลูกยางกันลื่นนะครับ ด้านในนะครับจะใช้ทีนัทนะครับยึดนะครับชุดแขวนแข็งแรงนะครับสามารถรับน้ำหนักได้นะครับผม ก็จะด้านข้างด้านในตู้ก็จะประมาณนี้นะครับ คำยันแข็งแรงนะครับทุกจุดนะครับจะยึดด้วยทีนัทนะครับน็อตทีนัท รูปร่างรูปลักษณ์ก็จะประมาณนี้นะครับนี่คือด้านในนะครับด้านในที่ยังไม่ได้ติดตะแกรงนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดนะครับตามเบอร์โทรนะครับที่ผมขึ้นไว้ด้านล่างนะครับเบอร์โทรจะเป็น 0996652879 นะครับ หรือสะดวกติดต่อทางไลน์นะครับ ID ไลน์ก็เป็นเบอร์ 0857540848 นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเสียงกลางเหมือนกันตัวนี้เป็น PS12 เป็นทำมอนิเตอร์ก็ได้นะครับ พอดีตอนนี้ใช้ตัวนี้เปิดเพลงนะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับเป็นตู้มอนิเตอร์ ไม้15 มิลภูเขาเหมือนกันนะครับผม รูปลักษณ์สวยงามนะครับองศาได้นะครับกระทัดรัดนะครับ หูจับสองข้างด้านล่างด้าน หลังนะครับจะมี เป็น ตีนยางตัวนี้เป็นตู้เบสนะครับ จัดเซตคู่กันนะครับกับตัวเสียงกลางนะครับตัวนี้เป็นเซต 4x4 นะครับ แต่ที่ผมตั้งให้ดูจะเป็น 2x3 นะครับ เอาแขนขึ้นกะสิประมาณนี้นะครับข้างบนเป็นไฟบาร์นะครับ ข้างล่างเป็นตู้เทอร์โบตะแกรงฉีกนะครับ หรือจะ สั่งเป็นตะแกรงปั๊มก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าเฮานะครับผม ตั้งคู่กันก็จะประมาณนี้นะครับ สวยงามแข็งแรงทนทานครับ ตัวเบสตู้เบสก็จะเป็นไม้ภูเขา 20 มิล ไม้เกรด A ทั้งหมดนะครับ สีระเบิดขอบเหล็กนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับผม ด้านหลังตู้เสียงกลางนะครับ เป็นเพจหลบฝนนะครับ เพจเสียบสเปคคอนเป็นเพจหลบฝน แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับ ตะแกรงโลโก้ก็สิประมาณนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ TSL Speaker 101 ครับผม